โอ้นายโยยืดแล้วนายโยยืดแล้วเฮ้ยกัดไปกัดไป เฮ้ยนายโยพุ่งแล้ว
โดน ไปแล้วไปแล้วอุ้ยกดสวยลั่นลั่นลั่น เฮ้ย
โอ้โหนายโย
แม่ขิงกล้องนี้หน่อย
แพ้ขิงอะไรฮะ ติดสายใหญ่แล้วตอนนี้เพื่อนๆ เดี๋ยวผม
แม่ขิง
มีแต้มไหมตรงนี้มีแต้มไหม
พอมีตัวครับตรงนี้ อือหือ
ก็สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆนะฮะวันนี้นะบางก็ได้พาเพื่อนๆมาอยู่ที่คลองสามคลองหลวงอีกครั้งหนึ่งฮะ แต่วันนี้เราจะขยับจากจุดเดิมมาค่อนข้างไกลครับผมวันนี้นะบางอยู่ที่ซอยสิบ สิบทับหนึ่งขีดหนึ่งครับผม สภาพหมายวันนี้ก็น้ำจะไหลค่อนข้างเบาฮะ น้ำไหลค่อนข้างเบานะเดี๋ยวต้องลองเดี๋ยวต้องลองลุ้นตัวปลาอีกทีฮะวันนี้เดี๋ยวก็ จะมีนโยตามมาอีกมาสมทบอีกฮะ วันนี้นโยพอดีได้วันหยุดตรงกันฮะ จริงๆ จริงๆนัดกันไว้ก็น่าจะอีกประมาณสามเดือนข้างหน้าน่าจะได้เจอกันพอดีวันนี้เป็นวันหยุด เป็นวันหยุดพิเศษนะได้เข้าได้เข้ามาได้เข้ามาร่วมถ่ายด้วยกันอีกสักครั้งหนึ่งครับผมก่อนก่อนก่อนที่จะ จากหายกันไปอีกสองสามเดือนนะ <laughs> เดี๋ยวนโยกำลังเพิ่งออกเพิ่งออกจากบ้านนะโยกำลังตามมา ก่อนนะบางก็เตรียมตั้งบาร์ตั้งอะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้น มาลุ้นตรงตรงจุดนี้กันครับผมว่าจะพอมี ตัวมีแต้มปลานิลไซส์สวยให้ เราได้ชมกันหรือเปล่าฮะ แต่ก็ปลาพอมีตัวขึ้นน่ะถ้าถ้ามันไม่ได้มีอะไรผิดแปลก ไปจากธรรมชาติก็คือน้าบางก็คิดว่ากินนะน่าจะกินอ่ะเดี๋ยวน้าบางไปเอาชุดอุปกรณ์ที่น้าบางใช้ตรงจุดนี้มาให้ดูกันเพื่อน อ่ะวันนี้ก็เหมือนเดิมฮะนี่ คันที่บางใช้ก็เป็นในคัน ชุดเล็กของน้าบางนั่นแหละ แดดส่องหน้า <laughs> ยังเช้าอยู่ แดดยังขึ้นตรงข้ามเลยฮะตรงนี้ แต่น้าบางก็อยู่ในร่มไม้นั่นแหละฮะแต่ว่ามันน่าจะได้ร่มช่วงสายๆอ่ะ เป็นคัน นี่ฮะ อาชิโนดากอนครับผม weight weight สามขีดแปดฮะยาวห้าห้าจุดเจ็ดฟุตฮะ จะเห็นของน้าบังหรือเปล่า เป็น เป็นตะกร้อวิ่งฮะ ชุดเดิมกว่าที่น้าบังใช้เมื่อ อ่าคลิปที่แล้วฮะเนี่ยประมาณนี้ ตะกร้อวิ่งตัวเบ็ดก็เหมือนเดิมฮะศูนย์จุดห้าฮะ ไปเดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเราไปผสมเหยื่อแล้วก็ ลองตีเช็คกันดูเลยฮะว่าจะพอมีตัวให้ สวยๆให้เราได้เล่นหรือเปล่าครับตรงจุดนี้ เหยื่อก็เหมือนเดิมครับผม ก็เป็น เหยื่อ นี่ฮะ เป็นเหยื่อเหยื่อตกปลาน้ำบังหัวกล้วยครับผมเป็นสูตรเดิมสูตรเดียวของเรานั่นแหละเราก็มีแค่สูตรเดียวนี่แหละไม่ได้มีไม่ได้มีสูตรอื่นละ <laughs> สูตรที่น้าบางใช้ประจำประจำฮะก็ใช้เป็นงานตะกร้อเม็ดโฟมครับผมเหมือนเดิมฮะ ไปเดี๋ยวนะบางผสมเหยื่อแล้วเดี๋ยวเราไปตีเบ็ดแล้วไปลุ้นกันเลยดีกว่าครับผมเพื่อให้เป็นการเสียเวลาฮะ ไป สับหนักๆ <laughs> นายโยนายโยสับหนักเลยวัดไม่เข้าวะคันช่วงมันยาวเกิน ฮะลอยมาอีกแล้วนายโย
ทุลูทุลูทุทุ
มีเซ็ตเบรกด้วย
แล้วโอ้โหดูหมุนซ้ายอ่ะลองดู โอ้โหต้องใช้แรงเยอะเลยอ่ะ
นายโย สายสายนายโยสวยอยู่ ตัวกันนะ
โอ้ เดี๋ยวเรา ได้อยู่ ต้องตักอ่ะ
แต่แต่แรกมาแล้ว
โอ้โหเราต้องใช้แรงเยอะ
เอ้ยไซเนี่ยแล้วที่วัดเล่นไปสองตัวแล้ว
ใช้แรงเยอะเลย
เหนื่อยแล้วถ้าวัดนี้นะ โอ้โหวันตก รีบลงของพี่
หาจะกันมาดูอ่ะ เลิกงานยามดีสิบเอ็ดโมง
นายโยนายโยกดเร็ว ยืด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  หาไม่เจออีกแล้ว
โอ้ยผมไม่ต้องลงล็อกมาสับให้นะบังก็พอแล้ว
มือหมุนหายอ่ะ นินนั่นเองนะโย
งัดเลย
งัดเลย ต้องฟังเสียง ลำบากนะ อ่านโยมาลำบากแท้ๆเลยดูคันนะบ้าง
ไม่เคยสับคันสั้นนาที ครับอีกหนึ่งแต้มครับของน้าบางครับผมยังไม่ลงครับ ใจเย็นก่อน
เหมือนเดิมฮะนายโยลงสิบเอ็ดโมงนะบางเล่นหมดฝูงก่อนแล้วเหมือนเดิมเลย โอ้นายโยยืดแล้วนายโยยืดแล้วเฮ้ยขันไปขัน
ไหล
คันไหลเลย
ไหล
ใหญ่ไหม ใหญ่ขวาง
ขวา
นี่ โอ้ยโอ้ยได้อยู่
เราติด
ล็อกล็อกนี่แล้ว
ล็อกแล้วล็อกเข้าเงี้ยงแล้ว
ล็อกล็อกหน้าอกแล้ว
ล็อกล็อกล็อก แต่เป็นหลายอย่างเงี้ย
โอ้น้าผู้หญิงไม่เดินมาดูแล้วเนี่ย โอ้ตบหน้าผู้หญิงไปด้วย มันเป็นอย่างนี้แหละ
โอ้แสบตา
มาไปนู้นเลยพี่โอ เรื่องนี้เองอ่ะ
ขึ้นมาบางงัดอยู่ดิ
เลยนะ
เออ
เออ
สวยน่ะ
ไป ไปแต้มครับผม เจอนโยสับเข้าไป
สเต็ปเทพ
ตาสับเข้าไปตาเหล่เลย
กะไม่ถูกไงคันมันอ่อน
เต็มเต็มข้อเลย
เป็นข้อละโบ๊ะโบ๊ะ
ตาเหล่ไปเลย
โอ้หลุดละ ต้องลุ้นอีกนะว่าเกียร์
โอ้ไซส์โอ้ไซส์ดีนะโย
ฮะ
ไซส์ดี
ต้องลุ้นอีกนะว่าเกียร์จะได้
ฝังเลยแต่ว่ามือสั่นได้
ยังไงล่ะ โค้งยังไงล่ะ
อุ้ยนโยพุ่งแล้ว
นะ เฮ้ย ของเท่นะ ผมนี่เป็นเด็กตักปลาให้ได้บ้าง อุ้ยสวยสวยสวยเปิดเบรกนะ เบรกนะนะ
มาเล่นไม่เบรกเลยนะ แค่เอาแค่นั้นพอเดี๋ยวลากเข้ามา ขอฝังโอ้โหเสียระบบ ไหนไป เอาแล้วนี่เอานี่เหรอเร็ว
นี่เริ่มแสบแล้วฮะ
มาแล้วมาแต้มฮะ เริ่มแสบแล้วตากแดด
ผิวไวต่อแดดมาก
หันไปคันมุดไปแล้ว นี่ครับผม
โอ้โห นั่งขอบไม่น่าจะมีใครสอยไปนะ
ไม่นะไม่ไม่มีแล้วนะโยม
ไม่มีถ้ามีก็ได้ยินไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วนั่นน่ะหัวคว่ำไปแล้ว
ติดติดเนี่ยติดติดติด
ฮะ
สามนี่
ไหลไปเลยนะโย
คู่มาเลย
ฮะ
คู่มาเลยเปิดเบรกไหม นี่งัดได้
ฮะ
งัดได้
มีมีมองข้างฮะ
ได้อยู่ใช้ฝ่ามือ น้าเอยังงัดเลย น้าเอมาที่บันเทิงเลยเนี่ย ปุยไม่เล็กนะ
โอ้โหนะโย
ไม่เล็กนะงัดได้ไง ไม่เล็กนะงัดได้ไง
ไปแต้มฮะโอ้จะฉีกกันนี่ดูนะติดปากเลยปากเลยออกปาก
นั่นน่ะ แล้วก็บอกแล้วก็บอกงัด
อันนี้อันนี้ผ้าจากฟ้าครับนะ
ได้ได้
ฮะไม่ผ้าอะไรแบบ
ได้ได้ ถ้าจับปลา
นี่ไปแล้วน่ะ
น่าหลุดแล้วโอ้โหแล้วก็บอกให้งัดเลย อยู่ไม่ได้แล้ว
โอ้ยปลาตัวอ้วนจริงๆอ้วนตุ๊บเลยอ่ะ
อยู่ไม่ได้แล้ว ไม่มันยั่วใจเหลือเกิน
เดี๋ยวนะบังต้องเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนชุดนะ อันเล็กไม่ไหวงัดเหนื่อย <laughs> มันระยะ ระยะที่ตีไปมันไกลค่อนข้างไกลมากฮะ
คลองมันกว้าง
แล้วมันคลองช่วงนี้โซนนี้เขาจะกว้างแล้วมันตับไม่ค่อยถึงตัวปลาด้วยฮะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเป็นคันยาวด้วย ได้ save แรงเราด้วยฮะการตีกันอะไรเราก็ได้ไม่ต้องออกแรงเยอะฮะ กินอีกแล้วนะนโย
โอ้นาบาง
เนี่ยโอ้โห
นาบางไม่ไหวอยู่ไหมน่ะ
อะไรนี่นโยติดแล้ว โอ้โหกิ่งอะไรปลาหลุมแตกเลยเนี่ยถ้าดึงอ่ะ
ค่อยๆค่อยๆ ติดสูงอะผมว่า
ได้อยู่ได้อยู่
สูง
ผมว่าตอไม้หลุมแตกเลยนะ <laughs> ต่อ
ยาง ถ้าตอนนี้ไปหมดเลยนั่นน่ะ
แล้วถ้าดึงแล้วแก๊สมันขึ้นไง
เราอะไรเนี่ย
โอ้โหกดอย่างสวย
สวยสวย
เขาตอเฉย ออกวิ่งแล้วครับบัง
โดนอยู่ บีบแต่ทำไมไม่คิดถึงเราหรอ
หายคิดถึง
บีบทีเดียวด้วย เฮ้ย
นโยมีซ้ายนโย
นี่แหละ
เล่นนโยทั้งวันเลย
โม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 
ไอ้ไอ้คันนั้นวิ่งอีกแล้วนี่โย
เดี๋ยว
ชึก
โอ้ยสวยสวย โอ้หมุนซ้ายด้วยทีนี้
ไปแล้ว
บางว้าวุ่นครับผมยังไม่ได้ลง รอกันอุ้ยสวยสวยนะนี่
ไปสวยเนี่ยนะจะหลุดแล้วนะนายโยโอ้ยกไม่ได้เลยเนี่ยตัวนี้
จะหลุดแล้วนะนิดเดียวเอง
เอานายโยมาทำเบ็ดก่อน
ตัวปลา
เดี๋ยวไม่ถึงเบ็ดสักที
ระบางเอาระบางเอาหมดแล้วเนี่ย
กว่าจะกว่าจะได้ลงอ่ะ
เนี่ยผ้าฮะ มาหาที่ลงเรื่อง นั่นไง จอดไม่ได้พ่อหนุ่ม อ๋อรับเมียเขา
โอ้โหตาย สามตัวโลนะโย
โอ้ใสสวยนะ
สามสี่ตัวโล เนี่ยไปใต้ครับผม
อ่าได้เลิกงามแล้ว
เอาเลยฮะ
เออให้รู้เรื่องกันไปเลย ทีนี้ผมมาลงดักหน้าน้าบังแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรนะโยเลย
น้าบังบอกไม่เป็นไรครับกดไปเยอะแล้วไปแล้วไปแล้วน่ะ
ไปแล้วนะ
เบอร์ นี่แล้ว ไปเลยแล้ว โอเค
หมายแต้มฮะ
พอรู้พอรู้ว่ามีคันยาวระงัดเลยนะ
คันยาวแล้วคันยาวแล้วบวกเลย
ได้หมดแล้วผลไม้รวม
โอ้ยของแท้ปะเนี่ยพี่โย
แค่ของแค่หมดแล้ว เอาสิ นั่น ลอยไหม มาแล้วใช่ อ่าคันยาวก็จะสบายหน่อยงัดได้ อืม
ไปแต้มฮะ
นี่
นี่นะเลยมีฉลับไปช่องนู้นด้วยนะ
แต่เข้าช่องนี้ด้วย
ลมมันพัด
อ๋อ
จะเอาแรงมาไหนไม่รู้นายโยสักโอ้โหเกาะแล้ว
เอาสิย้อนแล้ว อยู่ มาแล้ว วิ่งทูน้ำมาเลย ตักไหมครับนะ
น่าจะน่าจะตักหน่อยนะตัวนี้
เปิดเบรกเลย
สนใจโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้าเก้าสอง
แรงมาก
หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง กลับมาอีกครั้งโครงการ สิบเก้า
ดึงแรงจริงๆนะ
โอ้แรงจริงๆโอ้ยไซส์สวยอยู่
บ้านเดี่ยว
หลุดหลุดพอดีเลยโยหลุดแล้วเนี่ยติดไปไม่ต้อง
หลุดเลย โอ้
ดีนะเอ๊ะดีนะตักก่อน
นี่ค่ะ
หลุดไปแล้ว
โอ้เมื่อกี้มันตัวนี้เนี่ยมันกดคันผมอะ
ตัวนี้อ่ะ
เออ
โอ
กดเสร็จแล้วก็ไป
ชื่อจอนนี่แน่เลย
จอนนี่จอนนี่ตั้งชื่อไว้
จอนนี่
จอนนี่ ไปกดคันโน้นแล้ววิ่งมากดคันน้าบังทำไมเนี่ย
เดี๋ยวดูนะว่าใช่ป่ะ
จอนนี่จอนนี่ตัวนี้ผมเลี้ยงไว้
เออใช่ด้วยจอนนี่จริงๆด้วยนะโย
<laughs> ผมเลี้ยงไว้ผมเขียนชื่อไว้อยู่ ปิด จี พี เอสให้มันอยู่
ไปแต้มฮะเนี่ยไซส์สวยนะเลยนะปลาเนี่ย
ตัวนี้ชื่อจอนนี่ เห็นไอ้ตอนที่มันดึงคันพุ่งหาคันไม่เจอ
คันน้อยจัด
โอ้
คันน้อยเกิน ขวาขวาไล่ขวาใหญ่เลย
อืม เกือบเกือบไหลไปสุดบาร์แล้วอ่ะ
ยังขวาไม่เจอเลย
เอาจุดดึงเฮ้ยเอาเดา ครับ จึ๊ก จึ๊กเข้าให้เฮ้ยมีไซส์นะตัวนี้
ตัวนี้ลอยนี่โยตัวนี้โอ้ตัวนี้ลอยนี่โย
ก็เอาแล้วเลย ต้องตักแล้วนี่
โอ้ยสวยนะโย
ผ่อนหน่อยผ่อนหน่อย เด็กตักปลาหนึ่งวัน ใส่กระบาง
ใจอย่างนี้สู้นี่เขี้ยวนะตึ๊ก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 นะเวลาเขากิน
มันดึงโหดจริงเออ
วิ่งไอ้นี่มือสู้มือตึ๊ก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 
แต่มันได้สะบัดกระชากอะก็บันเทิง
ใช่ฮะ แต่ติดแน่นอยู่นะโยติดแน่นแต่ว่ามันอันตราย
ปากล่าง ปากล่าง
ปากล่าง เนี่ย โอ้ เละ
ตอนแรกก็สะอาดนั่นแหละ
อะไรก็ตัวตัวนะเละแล้ว
ระวังระวังไปแล้วหยุดแล้ว โอ้
นายโยวิ่งเลย
เอ้ยวิ่งแล้ว <laughs> สไลด์
ลงสไลด์ นายโยอีกครั้ง
อ๋อนั่นวุ่นวายกันเลยทีเดียว
ไม่อยู่คันนี้ไม่อยู่นายโยคันนี้ไม่อยู่ปล่อยไว้ก่อน
โอ้โหเอา อะไรมันเข้าไป
โอ้ยดึงยืดเลยเมื่อกี้พันปลาไปทั้งคู่ แหมเขี้ยวยังเลยป่ะ ตอกตึกตักตึกตักตลอดเวลา
ยางเลย มันเลยเที่ยว
ระแวง กินเบ็ดก็สายหัวอย่างเดียวเลยไม่มีตู้เลยวิ่งสายหัวอย่างเดียวเลย
เออ วิ่งสายออกสายออก
มาได้ไหม
ไซส์น่ะ
มีซ้ายมีซ้ายอยู่เข้าช่องไหนได้
มาช่องนี้เลยล่างแล้วหลุดไปแล้วหลุดไปแล้ว
ก็อยู่ช่องนี้เดียว
เข้าไป เฮ้ยมีไซส์เบรกนะ
เอาเดี๋ยวลากเลย ไม้แต้มเอาไม้แต้มฮะ
ไอ้นี่ไอ้วิลเลียมเนี่ยตัวนี้ผมเลี้ยงไว้
ชื่ออะไรตัวนี้วิลเลียมโอ้ยตัวที่แล้วจอนนี่
วิลเลียม ไอ้ตัวนี้ผมเลี้ยงไว้วิลเลียม ไปปลดคันโน้นแล้วมากินคันน้ำบังโอ้ไม่ใช่แล้ว
วิลเลียมนี่
วิลเลียม เรียบร้อยวิลเลียม เดี๋ยวน้ำบังสอยเข้าไป
วิลเลียมก็ปากเล็กจังเลยอ่ะมาฮะ
อ่าลุง
วิลเลียมฮะพี่ตัวนี้วิลเลียม
วิลเลียมวิลเลียม ลุงลุงฟื้นแล้ว
เฮ้ย
ไอ้น้อง ไหนเลย ครับ โอ้ ขึ้นแล้วเนี่ย ไหนจอด
จอร์ด
จอดหมดแล้ว
เดี๋ยวไอ้จอร์ดพาผมเบี้ยวแล้ว
จอดไปแล้ว ใจระวังใจเย็น เดี๋ยวจอด เดี๋ยวต้องออกจอด
ชึก
ไอ้จอด
จอร์ด
โดนจอด เดินไปละ
ยังเหลือโจ้อีกตัว หมายแต้มฮะ
สรรหาว่ากันไปเนาะ
ตอนแรกสวยด้วยนะปลาน่ะ ตอนแรกกับตัวตุ้ย ปุ๊บปุ๊บขี้ดินดำปึ๊กเลย
ทุกที่นี่
ปลาไหนโยดำปีแล้วนะไอ้แต้ม
เป็นไร โอ้โจ โจเอาไอ้โจมขึ้นมา อยู่นะ อยู่ที่ตึงขนาดนั้นน่ะ วิ่งแล้ววิ่งแล้วเปิดเบรกแล้ว เอาตัวนี้มาด้วย
ปล่อยเปิดลอกออกมาเลยนะโย
โอ้ ไอ้โจใช่ไหม เดี๋ยวนี้ไอ้โจโดนไอ้โจ
แทงแทงผิดด้าน
เดี๋ยวไปไอ้โจเลยจอร์ดไอ้โจ
ไอ้ ไอ้เจ๊โจไอ้ไอ้จอร์ดด้วยจอร์ดดึงไปแล้ว
จอร์ดออกไปแล้วโอ้ไม่ติดนี่มา
ไม่เนี่ยมันพันมาตอนแรกนะโยมันพันแล้วมันมันมันไหลออกอย่างนี้มันหลุดเอง เบ็ดหลุดไปนู่นแล้วหนุ่น
นะเดี๋ยวแต่ปลา
โยแทงท้ายเอาไปเนี่ย
โอ้
โอ้โหแทงใจหายแวบเลย
ตาก็ไม่ดีแทงแทงสวนข้างหลังไง
ง่ายจ้ะ แทงสวนข้างหลังมาปลาปลาเลี้ยวออก
เออ ปลาเลี้ยวออกไงโอ้โหเกือบไปแล้ว
ตัวหัวหน้ามันโดนเราสองสามทีแล้วนะวันนี้ยังไม่โดนมาเลยนะเนี่ย
นั่นน่ะ ไปแล้วไปแล้วหุ้ยกดสวยลั่นลั่นลั่นเฮ้ย ฮะ
เยี่ยวจัดเลยวันนี้ โดนปึ๊กๆเลย
เอาสิปล่อยเลย
เบรกผมไอ้นี่เบรกไว้อยู่
มาโดน
ซื้อ
ขาวเลย
สองสองสอง ลองโคตรกองก่อน โยนลงล่างเลยเหรอ
ติดไหมเนี่ย
ไม่ติดแล้วผมติดเลย นะโจเซฟ โอ้ยหมุนหมุนอยู่ดิ ไม่ใส่
เซฟมันก็ดี
โอ้โหโยตัวอะไรเนี่ย โยบ้างเนาะ โยงัดโยงัด งัด โจเซฟ โดน
โอ้ตัวใหญ่อะพี่
ครับ
เจอแล้วไอ้โจเซฟโดน
โอ้โหดึงไปหลายทีแล้วดิ
อืมโดน อุ้ยโบ้ขาโบ้ลูก
จับเลยนะ
นึกว่าจะเล่นนะบังซะแล้ว จะหลอนไปด้วยอ่ะ
เล่นแทงในตัวนั้นกันมาตลอดเลย
เออแทงกันตลอดเลย
สายใหญ่เลยนะเพื่อนๆตัวนี้
ซุปเปอร์นิด ซุปเปอร์หน่อย เออเอานะบังจับได้เยอะ
มีเนี่ยนี่ผ้าเนี่ย
โจเซฟนะบัง
โหนี่
นิดเดียว
สองดอกเลย
อ๋อ
สองดอก
มาเลยโจเซฟมาแล้วครับ ตามหาทั้งวันเนี่ยโจเซฟไอ้ตัวนี้แหละ
เล่มเลยตัวนี้ กลัวไม่ได้เอาสองเล่มเลย
กดเห็นกดแล้ว ผมว่าใช่แน่
ออกลอกลั่นเลย
อืม
โอ้โหโย
แวะขิงกล้องนี้หน่อย
แพ้ขิงอะไรฮะ สายใหญ่แล้วตัวนี้เพื่อนๆเดี๋ยวผม
แวะขิงสักหน่อย
ไปไป
โจเซฟเรียบร้อยแล้วครับ
เดี๋ยวโยนหลุย
เหลือไอ้โจหลุยครับลูกน้องไอ้โจเซฟ
ไปเถอะเต็ม ไม่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ไหม
อุ้ยไอ้โยเอาหน่อยวะเนี่ย
เฮ้ยเลยมาแล้วได้อยู่ขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยได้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 ลอยแล้วลอยแล้ว
เย็น
ไปได้ครับผม
อันนั้นผมยังไม่ได้เอาขึ้นเลย
อ้าวติด นานๆใช้คันยาวทีติดนู่นติดนี่ไปหมดไม่รู้อะไร
เรา เรายังไม่ชินกันมา ใช้บ่อยๆขาวโบ๊ะเลยนะมีร่องรอยไหม
ใสสวยป่ะที่ ขาวโบ๊ะ ไม่มีนะโย
ปลาใหม่ปลาล่อง
ปลามาใหม่ๆ
ถ่ายช็อตคลิปช็อตท้ายปลาอะไรกัน
เพียนเพียน
ปลาตระเพียน อืมกินกันยันกินตอนเย็นเนี่ยแหละครับ
อ๋อไอ้มังไอ้มังมังน้อยอย่าปล่อยไปก่อน
เออกำลังมาแล้วนะบางปล่อยครับตัวนี้ กำลังจะปิดคลิปเนี่ยโหมาเลยสับ
กำลังจะเก็บนะฮะเดี๋ยวเอาแช่หน่อยก่อน
ไง
มาเพื่อน สวัสดียามเย็นฮะเดี๋ยวเราไปชมผลงานของเรากันฮะเดี๋ยวมันจะมืดแล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะบังปิดปิดคลิปก่อนเดี๋ยวนโยตาม <laughs> เดี๋ยวดูผลงานของของนบังฮะ
บางก็สับยับเหมือนกันครับวันนี้ เพราะ
<laughs> นโยนโยอย่าแซวสิ <laughs> มาต้องมาขึ้นทางนี้นโยหาต่ำๆหน่อย
หาต่ำๆใช่ไหม
ที่ต่ำๆหาหลักกันหาหลักกัน มาให้มิ
ระบางกดไปแล้วรุ่นตีทิ้งไว้นะ
ไปแล้ว มีแต้มมากตรงนี้มีแต้มมะ
พอมีตัวครับตรงนี้ อือหือ ไอโจเซฟผมก็ไปครับนี่นบางเล่นไอโจเซฟผมไปแล้ว นี่ครับ
นี่ครับผมผลงาน ผลงานวันนี้ฮะ ติดลงไปข้างล่างแล้วคือไอ้ตัวใหญ่
โอ้โหนู่นนะครับ
ลูกคุกไปแล้วนะโย
มี <laughs> มีโบโบโอ้โบจริง พอมีตัว
ผลงาน ผลงานผลงานของน้าบังวันนี้ก็ประมาณนี้ฮะก็ได้ปลา สักรวมๆก็สักประมาณยี่สิบกว่าแต้มได้ฮะปลานิลกับปลาตะเพียนตัวสวยที่น้าบังเก็บมา สำหรับคลิปนี้น้าบังก็คงต้องลาเพื่อนไปแต่เพียงนี้ครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ ชื่นชอบในคลิปวิดีโอของน้าบังก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้าบังด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
นี่ครับโอ้แจ๋ว